สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูตารางเงินว่างงานกรณีถูกเลิกจ้างนะคะ ถ้าฐานเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุด สาม เดือนภายใน สิบห้า เดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคือสูงสุดของการนำส่งประกันสังคมแล้วนะคะ จะได้เงินว่างงานต่อวัน สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อเดือน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะได้วันละ สองร้อย บาทนะคะ ต่อเดือน หกพัน บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน สามหมื่นหกพัน บาท กรณีที่ฐานเงินเดือน เก้าพัน บาทนะคะ จะได้เงินว่างงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อเดือน สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ และก็สูงสุดไม่เกิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สำหรับรายละเอียดหลักการคิดหลักการคำนวณนะคะ และปีอื่นสามารถรับชมที่คลิปเต็มในคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ